สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่ม figure กันนะครับ เป็น figure ของ My Hero Academia ครับ ยี่ห้อ Re-ment เป็นเซตกำแพงที่ในกล่องนี้จะสุ่มหนึ่งตัว เป็นตัวดีกับตัวร้ายนะฮะ โดยนี่คือส่วนของหน้ากล่องนะฮะ จะมีตัวโชว์เป็นพระเอกกับตัวผู้ร้าย ส่วนด้านบนกล่องก็จะมีตัวโชว์เหมือนกันครับ เขียนเหมือนกันแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตัวโชว์ของตัวผู้ร้ายสองคน ด้านหลังนะฮะ จะเป็น figure ทั้งหกตัวนะฮะที่จะมีให้สุ่มในเซตนี้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็คำเตือน คำเตือนอยู่สอง อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ด้านล่างจะเป็นรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะฮะ พลาสติกที่ใช้แล้วก็ลิขสิทธิ์ถูกต้องของโทโฮครับ โอเค เราจะมาแกะกันเลยนะครับได้เป็นตัวของบาคุโกนะฮะ ก็สงสัยแล้วตั้งแต่ที่ร้านว่าหน้ากล่องมีสติกเกอร์อยู่นะฮะ นี่นะของผมตัวบาคุโกจะมีสติกเกอร์อยู่ ก็อาจจะชี้เป้านิดๆแล้วก็ได้ครับ โอเค ส่วน figure นี้นะฮะ ก็จะมีเป็นตัวฐานพื้นหลังแล้วก็จุดยืนนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยอันนี้จะเป็นตัวของ figure หลักนะฮะ เป็นบาคุโกครับ ตอนแรกนึกว่าหัวจะแหลมกว่านี้ นะฮะ ตาสวยนะ แต่รู้สึกผมจะดูสั้นไปหน่อย ที่คาดผมครับ ลงสีเกยเล็กน้อยนะฮะ ชิ้นส่วนที่เป็นสีเงินเขาก็ ลงเป็น สีเงินมาให้เลยเนี่ย รายละเอียดถือว่าทำได้ดีครับ ไม่ค่อย ไม่มีลงสีเกยเลยนะฮะ กิ่ง อันนี้เป็นตัวเบสนะฮะ เป็นพลาสติกแข็งฮะ เขียนว่า My Hero Academia ด้านล่างฮะ ไม่มี มีเขียนอะไรก็ไม่แน่ใจนะฮะ ส่วนนี้คือตัวกำแพงครับ เขียนว่าคาซึกิบาคุโกะนะฮะ ตรงนี้มีรอยตัดพลาสติกด้วยนะฮะ แต่เป็นไว้เสียบข้างล่างฮะ ไม่มีปัญหา กำแพงเป็นแบบปูน เอ้ย เป็นแบบอิฐนะฮะ เดี๋ยวจะเสียบไปก่อน ที่ขาจะมีรูให้เสียบนะฮะ แต่เดือยเล็กมากเลย ระวังหักกันด้วยนะฮะ โอเค ส่วนนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดนะฮะ เป็นพลาสติกหนานะฮะ สองชิ้นครับ เป็นเอฟเฟกต์ระเบิดที่ ดูดีเลยนะ ดูแบบมีมิติเลย เดี๋ยวลองเสียบดูกันนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับตัว ฟิกเกอร์สุ่มบาคุโกนะฮะ ลองมาดูรอบๆกันนะฮะ ตัว ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะฮะ แล้วก็มีตัวยืน ยืนเตะท่าอยู่นะ โอเคครับ ก็ไว้เดี๋ยวผมลอง โอ้ ตัวฐานมีรอย รอยตัดเกรดพลาสติกด้วยนะฮะ สองจุด จุดใหญ่เลย เห็นชัดเหมือนกัน เดี๋ยวต้องเอาสีดำแต้มเอาได้นะ เอาไว้ถ้าสนใจเดี๋ยวจะมา หารีวิวตัว ให้ได้ตัวร้ายเพิ่มนะฮะ จะมายิงคู่กันน่าจะสวย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปจะมีตัวอะไร คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ